บุ๋มก็ยังเก็บบรรยากาศหน้างานมาให้ทุกคนดูอีกนะคะ คือแบบมันเป็นมุมน่ารักน่ารัก ที่พี่ FC หน้างานถ่ายให้ดูแล้วเอามาลงให้ดูต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยค่ะ เอาความน่ารักของน้องๆมาให้ทุกคนดู คือมันน่ารักจริงๆอ่ะทุกคนไอ้เราเนี่ยก็แปลกคนเนาะ ถึงแม้มันจะเป็นคำพูดเดิมๆอะไรเดิมๆแต่มันคนละมุมแต่เราก็ยังดูแล้วก็ยังยิ้มไปบุ๋มเชื่อว่าหลายๆคนที่ดู ที่ชอบ คือบุ๋มเชื่อว่า จะต้องเหมือนบุ๋มอะดูไปยิ้มไปมันอัตโนมัติอะบางทีอะทุกคนเรายิ้มตอนไหนไม่รู้นึกออกไหม คือฉันเป็นบ้าเหรอเนี่ย feel นั้นน่ะแล้วฉันจะยิ้มทำไมเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเอาแค่เขายืนอยู่แค่เนี้ยล้วงกระเป๋าอย่างเงี้ย ยิ้มอะ เราเป็นมากไหมเนี่ย ทำกระบอกเขายังเลิก อุ้ยทำกระบอกมันเลิกไม่ได้สิโนมันไม่ได้เลิกอะไรพวกนี้ ปิดเน็ตให้ฉันที feel นั้นนะปิดเน็ตให้ฉันที เติมเน็ตมาดูคนหยอกกันเล่นกันเติมเน็ตมาดูคนรักกัน feel นั้นน่ะน่ารัก ยังเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนบุ๋มอะดูไปยิ้มไปอะ เนาะเก็บมาให้ดูเหมือนเดิมทุกคนใครเบื่อก็เลื่อนผ่านนะคะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
สวัสดีครับทุกคนครับ มาทำอะไรกันเยอะแยะ ฮะ ไม่ทำงานทำการกันหรือไง ไม่มีลูกไม่ผัวกันเลยต้องอยู่ดูแลลูกดูแลผัวไหม ฮะ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
ไม่ทำงานทำการกันหรือไงไม่ดูแลลูกดูแลผัวกันเหรอ
เขาเลิกงานแล้ว
อย่าทำมือแบบนี้อย่าทำมือแบบนี้มันเหมือนนางงามอย่าทำมือแบบนี้
คือเวลาผมยกศพเนี่ยนิ้วก้อยมันออกตลอด
ไม่ใช่อ้าวต้องป้าตัวเองนี่
อ่ะ
อย่างนี้นี่ เออ นี่ไม่ปล่อยตัวเองอย่างนี้ดิอย่างนี้มันไม่ได้
ไหนลองทำสิ
นี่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 
เหมือนเลย
เหมือนผู้ชายเหรอ
เหมือนอะไรผู้เฒ่า
ห่างหายนานมุกไม่ทันไม่เก่ง เอาทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
กับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผมบายบายโอริโอและนุกธนดล
มึงจะบอกนะ ไม่หมายถึงจะบอกนะ
จะบอกว่า
MC เขาจะทำเป็น ก็ตายแล้ว
เอาคนไปเลย10,000 บาท
เอาบ้านที่ ทำของที่บ้านกูกับลุกขึ้นที่เราตัว ตอนนี้พวกเราจะร้องเพลงก่อนนะครับเพลงกุหลาบแดง โอ้ยบักอ้วนมาแล้ว เป็นไปได้ไง ไปจับได้อ้วน มันคือโชคชะตาฟ้าลิขิต จับได้ยังไง มันตั้งแต่มามันเป็นไปไม่ได้เลย คนอะไรจะมีดวงขนาดนั้น ฟาดฟันกับทุกคนในงาน400-500 คนทุกคนยังไม่ได้เลย แค่จับรอบเดียวเพื่อนไม่ได้ลืมตาจับมันได้หรอกก็ได้ซุปเปอร์ซี
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะ ว่าผมจะได้ซุปเปอร์
เริ่มออกอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
TND นุกธนดล
TND นกนรน
ถึงแม้จะเป็นเดือนเกิดของปายปาย
ใช่
มีของขวัญให้ปายแล้ว
จริงๆเหรอ
พวกเราก็มีของขวัญให้นุกเช่นกัน
ใช่เลย
เพราะนุกคือคนสำคัญ เพราะนุกคือคนสำคัญที่เดินเคียงข้างปายมาตลอดระยะเวลา7 ปี
7 ปี
จับมือเคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไป
นะ
ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ให้รัก
นะ
บ้านหลังนี้คือบ้านที่นุกปาย บ้านหลังเล็กๆที่พร้อม support นุกปาย มีนุกปายที่ไหนตรงนั้นจะมีพวกเราเสมอ
นะ
ขอให้ทุกๆก้าวของนุกปาย ประสบความสำเร็จ
นะ
ขอให้ทุกสิ่งที่ได้ทำสมดังใจหวัง รัก
นะ
รัก
นะ
ครับ ขอบคุณครอบครัวนุกปาย หลังนุก19จะมีพวกเรา support เสมอ ทีม support น้ำเหนือภูมิไร่ NP
นะ
ขอบคุณพ่อ
บอกเลยจะบ้านผมกินไม่มีผมมางานตลอดผมมางานของพ่อไปผมเมาตลอดเลยครับ
ไม่มีครับมันบังคับผมกินครับ
เจ็บ
อ้าว วันนี้ทุกคนก็ไม่ส่งเราเลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งพวกเราขึ้นรถตู้
ครับ ขอบคุณคุณแม่ที่นำทีมทุกคนมาส่งพวกเราขึ้นรถ่ตู้นะครับเราดีใจมากๆแสนดีใจเลย
ใช ใช่ขอบคุณทีม support แล้วเหนือคุณไปครับ
ดีใจจังเลยครับว่าเขากลับ
เออ ผูกแน่นๆหน่อยไป สวยเถอะ ก็สวยจริงน่ารักกันนะน้องไปน้อง เออ
ไม่นี่เขาหากูนี่แหม
สวยจังลูก อันนี้
จริตนี่ได้เลยอ่ะ อันนี้สวยมากลูก
สวยมากค่ะลูก
พี่ปายก็ล้อหล่อล่ะ
หลับล่าง
ไปกันหมดแล้ว ไปกันหมดแล้ว ไหนอ่ะ คือเลย
มีกล่องครับลูก
ระดับล่างจริงๆเลย
แม่บาง
ระดับล่างสร้างรักกันแล้ว ให้กระเป๋าเนี่ย